เดรสสามหัว นานมาแล้วในอาณาจักรหลังทะเลทั้งเจ็ด มีราชากับลูกชายสุดหล่อสองคน ราเน็ก กับโรแลนด์ พวกเขามีสวนต้นไม้มาสักพักหนึ่ง มันออกแอปเปิลทองสามผล ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เด็ดแอปเปิลนั่น และไม่กี่วันหลังจากนั้นแอปเปิลก็ หายไป วันหนึ่งเจ้าชายถามพ่อเขาว่า
ท่านพ่อ ทำไมเราไม่เคยได้รับอนุญาตให้เด็ดแอปเปิลจากต้นไม้ของเรา แล้วไม่กี่วันก่อนพวกมันหายไปไหน ทุกปีจะมีสัตว์ประหลาดร้ายมาเอาแอปเปิลไป มันทั้งแกร่งมีพลังอำนาจและโหดร้าย พ่อฝึกให้เราแข็งแกร่งมีพลัง และความกล้าหาญ เราต้องสู้กับมัน นั่นแหละที่พ่อคาดหวังเอาไว้ พ่อไม่สู้กับมัน เพราะพ่อคิดว่าลูกชายคนหนึ่งของพ่อ ที่เอาชนะมันได้จะได้เป็นราชา ท่านพ่อ ข้าจะสู้กับมัน แล้วจับมันมาให้ได้ เรามาสู้ไปด้วยกันนะ ไม่ ข้าจะสู้แค่คนเดียว
คืนนั้นเจ้าชายคนโตก็รอข้างต้นไม้เพื่อสู้กับสัตว์ประหลาด ในคืนแสนมืดนั้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้า และทั้งโลกก็สั่นคลอน เงาของสัตว์ประหลาดมันมาครอบงำเจ้าชาย มันตัวใหญ่มาก เจ้าชายตกใจมาก เขาสติแตกแล้ววิ่งหนีไป คืนถัดมาเจ้าชายโรแลนด์พยายาม และเขาพร้อม เขาตั้งกับดักโซ่เหล็กเอาไว้ เมื่อสัตว์ประหลาดมาเพื่อที่จะมาขโมยแอปเปิลสีทอง กับดักก็ทำงาน แล้วสัตว์ประหลาดมันก็โดนโซ่เหล็กกัดเอาไว้ทันที มันคำรามอย่างดุร้าย แล้วกระชากเตะ และสุดท้ายมันก็หลุดแล้วก็หนีไป
มันวิ่งไปทางนั้น
เจ้าชายตามสัตว์ประหลาดเข้าป่าไป จนกระทั่งเสียงฝีเท้าของสัตว์ประหลาดมันหยุดลง เจ้าชายก็ไปเจอเข้ากับบ่อน้ำ
ดูเหมือนว่ามันจะกระโดดลงไปแน่ๆเลย งั้นมันก็หนีไปแล้วสินะ ไม่ เราสัญญากับพ่อแล้วว่าเราจะจับมันมา ข้าเองอยากจะตามมันลงไป มันอันตรายนะ เพราะงั้นข้าจะลงไปคนเดียว เจ้าจะได้ดึงข้าขึ้นมาได้ ถ้าข้าต้องการเจ้าช่วย
เจ้าชายโรแลนด์ปีนลงบ่อน้ำไป เขาลงลึก ลึกมาก จนกระทั่งสุดท้าย เขาก็ไปเจอเข้ากับประเทศอันสวยงาม เขาเดินผ่านสวนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยดอกไม้จนกระทั่งไปถึงวังใหญ่ และที่นั่นมีเจ้าหญิงที่กำลังอยู่ที่สวน โอ้ เจ้าชายก็มาถึงสักทีหนึ่ง
หมายความว่ายังไงเจ้าสัตว์ประหลาดนี่มันมาทำอะไรในประเทศสวยๆแบบนี้
สัตว์ประหลาดคือเพื่อนเรา เราน่ะมีตำนานที่ว่ามีแต่เจ้าชายที่กล้าหาญและฉลาดพอที่จะครองโลกเท่านั้นที่จะตามสัตว์ประหลาดมาที่นี่ พ่อข้าก็เลยส่งสัตว์ประหลาดไปที่อาณาจักรต่างๆเพื่อที่จะได้ดูว่ามีเจ้าชายไหนบ้างที่ควรค่าที่จะครองโลก
โอ้ แสดงว่าสัตว์ประหลาดไม่ใช่ศัตรูงั้นเหรอ
ไม่เลย
โอ้ข้าไม่รู้นะว่าจะครองโลกได้หรือเปล่าแต่ข้าต้องกลับไปพี่ชายข้ารอข้าอยู่
พี่ชายเจ้าที่หนีไปเพราะแค่ได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดเหรอ โดยที่ไม่คิดจะไล่ตามสัตว์ประหลาดเลย
ขอร้องล่ะอย่าพูดว่าเขาแบบนั้น
ทำไมเจ้าไม่ทดสอบความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ของเขาล่ะ เอาเกราะนี่ไปแล้วประกาศ เจ้าชายเอาเกราะไปแล้วเข้าไปที่บ่อ แล้วผูกมันเข้ากับเชือก แล้วตะโกนเรียก
ข้าได้เกราะมา ว่ากันว่าใครก็ตามที่ใส่เกราะนี้จะได้ครองโลกเข้าวันหนึ่ง ถ้าเขากล้าหาญแล้วเป็นคนดีน่ะนะข้าจะส่งเกราะนี้ขึ้นไปกับเชือกนะ เอามันไปแล้วดึงข้าขึ้นไปด้วยล่ะ โอ้แน่นอนส่งเกราะมาสิ
เจ้าชายราเน็กดึงเกราะวิเศษขึ้นไปแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องดึงน้องชายเขา
ถ้าน้องชายข้าไปบอกพ่อว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านพ่อจะทำให้เขาเป็นราชาแน่ๆแต่ถ้าข้าเอาเกราะไป แล้วไปบอกพ่อว่าข้าเป็นคนที่เอาชนะสัตว์ประหลาดได้ล่ะ ช่างมันเถอะสัตว์ประหลาดหายไปแล้วน้องเราไม่เป็นอะไรหรอก เราจะได้ครองอาณาจักรสัตว์ประหลาดแทน
เจ้าชายราเน็กทิ้งน้องชายเอาไว้ในบ่อ หลังจากที่รอนาน เจ้าชายโรแลนด์ก็รู้ตัวว่าพี่เขาหักหลังเขา เขาเศร้ามากๆ อย่าเศร้าไปเลย คนที่ทำชั่วน่ะแก้ไขตัวเองได้
ทำได้เหรอ ยังไงล่ะ
ข้าจะไปที่อาณาจักรเจ้า เก็บสิ่งนี้ไว้กับเจ้านะ
วอลนัทเหรอ
ไม่ใช่แค่วอลนัทธรรมดา แต่มันเป็นของวิเศษ แต่ละลูกน่ะ จะมีชุดเดรสวิเศษอยู่ ตัวหนึ่งเหมือนท้องฟ้ากับพระอาทิตย์ พระจันทร์กับดวงดาว ตัวที่สองเหมือนโลก ต้นไม้ ดอกไม้ สัตว์ต่างๆ และตัวที่สามก็เหมือนทะเลกับปะการัง และปลาต่างๆ ใช้มันตอนที่จำเป็นนะ เจ้าหญิงหายตัวไปหลังจากตรงนั้น และเจ้าชายเหลือตัวคนเดียวให้หาทางกลับโลกคนเดียว เขาเริ่มเดินในอาณาจักร เขาไปเจอกับคนเลี้ยงแกะอย่างอารมณ์ดี
สวัสดี รู้จักทางกลับไปโลกข้างบนหรือเปล่า ไปที่ทุ่ง2 ไมล์จากนี้ เจ้าจะได้เห็นกลุ่มนกอินทรีบนต้นไม้ ถามพวกมันซะ
เจ้าชายเดินไป2 ไมล์แล้วไปเจอกับต้นไม้ที่มีนกอินทรีที่กำลังร้องมากมาย
เกิดอะไรขึ้นเหรอพวกอินทรี
มังกรมักจะมาทุกค่ำแล้วมายุ่งกับรังของเรา เอาลูกๆของเราไป แต่เราหยุดมันไม่ได้เลยนะ
ทำไมพวกเขาต้องทำอะไรแย่ๆแบบนั้นด้วย
เราว่าวันหนึ่งตอนที่เขานอนอยู่ใต้ต้นไม้ ลูกๆเราส่งเสียงดังเพื่อกวนมังกรเล่นๆ เราให้ลูกๆขอโทษแล้ว แต่ว่า ตั้งแต่วันนั้นน่ะมังกรก็โกรธแล้วก็มาขโมยไข่เราไปเสมอ
มันไม่ยุติธรรมเลย มังกรโง่นี่ต้องโดนลงโทษ
พลังของมังกรทุกคนน่ะอยู่กับหินกลางลอสฮิลตั้งคนที่ไปที่นั่นไม่เคยรอดกลับมาเลย
ข้าไม่สนว่าข้าจะได้กลับมาหรือเปล่า ข้าจะไป ข้าเป็นเจ้าชาย ข้ายอมให้สิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์ทรมานไม่ได้ ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องพวกเจ้า พาข้าไปที่นั่นหน่อยสิ
เหยี่ยวพาเจ้าชายไปที่เนินเขา เจ้าชายกำลังจะปีนขึ้นไป แล้วตอนนั้นก็มีแสงฟ้าผ่า มีคนพูดลงมาจากฟ้า
โอ้เจ้าชาย เจ้ากล้าหาญและจิตใจดี เจ้าเสี่ยงชีวิตเพื่อพวกอินทรี เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว เจ้าไปได้อย่างปลอดภัย ทดสอบเหรอ
เราแค่อยากจะทดสอบความดีของเจ้าชายจากโลกเบื้องบนน่ะว่าจะมีคุณสมบัติพอปกครองเราหรือเปล่า
ปกครองเหรอ ทำไมกัน
เจ้ามีเกราะวิเศษซึ่งมันทำให้เจ้าเป็นผู้ปกครองโลกได้และมันรวมถึงเรา เราจะอยู่ในคำสั่งของเจ้าเมื่อไรที่เจ้าต้องการเรา
ฮะงั้นขอบคุณนะ ข้าต้องกลับไปแล้ว ข้าต้องกลับบ้านของข้ากลับไปโลกของข้า
กระโดดขึ้นหลังข้ามาข้าจะพาไปส่ง เหยี่ยวขยายร่างกลายเป็นตัวใหญ่เจ้าชายกระโดดขึ้นหลังมันแล้วบินไปขึ้นโลกเบื้องบน ขณะนั้นในอาณาจักรของเจ้าชาย เจ้าชายราเนกก็ป่วยมาก พ่อเขาเรียกหมอมารักษาแต่ไม่มีอะไร ที่ช่วยได้เลยแล้ววันหนึ่งเจ้าหญิงก็ปลอมตัวเป็นหมอเข้าไป
เจ้ารักษาข้าได้เหรอ เจ้ารู้จักโรคของข้าเหรอ
ความป่วยของท่านมาจากจิตสำนึก ท่านโกหกอะไรหรือเปล่าหรือว่าท่านไปเอาเปรียบใครมาหรือเปล่าความรู้สึกผิด มันทำให้เราไม่สงบใจและไม่มีความสุข และมันทำให้เราป่วย
กล้าดียังไง
เกราะที่ท่านใส่น่ะมันมาคู่กับเดรสวิเศษ3ตัวสัญลักษณ์ของผู้ปกครองท้องฟ้าโลกและทะเล ถ้าท่านไปหาเดรสพวกนั้นมาได้ มันก็จะเป็นการพิสูจน์ว่าท่านไม่ได้โกหก
เดรสอะไร
เดรสแรกจะเหมือนท้องฟ้ากับพระอาทิตย์และพระจันทร์และดวงดาวตัวที่สองเหมือนโลก และต้นไม้ดอกไม้สัตว์และนก ตัวที่สามคือทะเลปะการังและปลา เจ้าชายคุยกับช่างผ้าที่เก่งที่สุดในประเทศเกี่ยวกับชุดเดรส3ตัวแต่ไม่มีใครทำมันได้เขาประกาศรางวัลให้กับคนที่ทำเดรส3ตัวนั้นได้ เจ้าชายโรแลนด์ได้ข่าวและปลอมตัวเป็นช่างผ้าธรรมดาธรรมดาเข้ามา
ท่านราชา หม่อมฉันมีเดรสมาด้วย พาหม่อมฉันไปที่ห้องเจ้าชายทีพะยะค่ะ
ในห้องของเจ้าชายราเน็กเจ้าชายโรแลนด์เปิดวอลนัทและเดรสทั้งสามก็ออกมา ประกายของมันและความวิเศษของมันไปถึงที่เกราะที่เจ้าชายที่ป่วยกำลังใส่แล้วเกิดแสงประกายใหญ่
ข้ารับไม่ไหวแล้ว เกราะนี้ไม่ได้เป็นของข้ามันไม่ได้เป็นของของข้า ข้าไม่ใช่คนที่เอาชนะสัตว์ประหลาดได้โรแลนด์ต่างหากข้าโกหกท่าน
ทันทีที่เจ้าชายพูดความจริงความปวดความป่วยของเขาก็หายไปเขาสุขภาพดีอีกครั้ง
ใช่แล้วล่ะหมอ น้ำหนักของความรู้สึกผิดมันทำให้ข้าหมดความสุข ข้าขอโทษนะท่านพ่อข้าเห็นแก่ตัว ข้าจะไปตามน้องชายของข้ากลับมา ไม่ต้องหรอกท่านพี่ ข้าอยู่นี่แล้ว โรแลนด์ ข้าขอโทษนะ ไม่เป็นอะไร ข้าอยากจะให้เจ้าได้เกราะนั้นไป มันเป็นของเจ้านะ
ราชาก็คิดว่าเจ้าชายโรแลนด์เป็นคนที่เหมาะกับเกราะนั้น แต่พี่น้องทั้งสองครองโลกด้วยกัน ไม่นานหลังจากนั้น เจ้าชายโรแลนด์ก็แต่งงานกับเจ้าหญิงของใต้โลกทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข